ยังถ่ายไม่ทันเลยหล่นซะแล้ว อืม หนึ่งสี่ อ้าวอีก
โอ้มันก็เป็นสี่ตัวดิ
เออสี่ไม่เป็นไรหนึ่งสี่ไม่เอาได้ไง อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อบ้านแหลม อ่านี่สองเลย
เก้าอันนี้เก้า
อันนี้เก้าอันนี้อันนี้หนึ่งสองหนึ่งเหรอ เฮ้ยสองห้า สองห้าเก้า อืม หนึ่งสี่กับสองห้าเก้า สองห้าเก้าเก้าสองเก้าห้า เก้าสองเก้าห้า เฮ้ยสองห้าสองเก้า เก้าสองเก้าห้า ห้าเก้า มันไปขอข้างในอ่ะขอข้างนอกก็พอแล้วเนาะ
ใจดีกันปิด
ฮะ
ปิดแผ่นใหญ่ใหญ่
อ่านั่นแหละจะได้มีกินมีใช้ ไปพร้อมๆกัน คนไทยมีกินมีใช้ไปพร้อมๆกัน
รถมีสามแผ่นเดียว
สามแผ่นเอง พระศิวลี นี่ ปางนี่สวยดิ นะปางนี้พระธาตุนี่
เออคนละวันสาม
ปางอะไรไม่รู้อ่ะ ปางอุ้มบาทอ่ะ
เอาไปไปเข้าโบสถ์หน่อย
หลวงพ่อบ้านแหลม องค์จริงองค์จริง อืม
เข้าไปข้างใน
อึ๊บ นั่งไม่ไหวก็จะขอโชคด้วยนั่นนะ ได้ศูนย์ไหมลงหมดไปศูนย์ อ่ะยก ยกดูเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งทู อืม สองหนึ่งนี่หว่า อืบ อืบ ยกไม่ ยกไม่ขึ้นแล้วตั้งใจไม่พ้นอธิษฐานอะไรเนี่ย อธิษฐานอะไรยกไม่ขึ้นจะลง
เออตามอธิษฐานของคน อ่ะลองลองทำดูมาอธิษฐาน
แม่
อ่ะ
ไม่อธิษฐานอะไรทั้งนั้น
อ่ะลองยกดูมั่งเราจะรู้ว่ามันไม่ขึ้นจะขึ้น
เอออ่านี่
ลองทำดูดิไม่เชื่อลบหลู่
โอ้เนี่ยอ้าว อธิษฐานดูก่อนค่อยยก
แล้วแต่อธิษฐานจะเอาขึ้นแล้วเอาไม่ขึ้น
เออบอกเขาด้วย
เอาไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเอาขึ้นก็ขึ้น
บอกเขาด้วย
ถ้าเราขึ้น
อธิษฐานดู
เราก็มีวาสนาต่อกันถ้าเราถ้าเราไม่ขึ้นเราก็มีวาสนาต่อกัน
เออ อ่าอ่าอ่าลองอธิษฐานดูคุณจะขึ้น
หลวงพ่อที่นี่เป็นหลวงโอ้ยตั้งแต่เรายังไม่รู้
จะเป็นไหมเนี่ย ก็ยกไป
อธิษฐาน อธิษฐานก่อนนะอธิษฐานก่อน
ยกปื๊ดเดียวขึ้นเลยใช่ไหมครับ อารมณ์ก่อนแล้วอธิษฐานก่อน
ลงก่อนลงก่อน
อธิ
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนแล้วค่อยยก
ถ้าเราเขาพูดเป็นเราพูดไม่เป็น
เออเออ
อธิษฐานแล้วเอายังยังยังตอนนี้ขึ้นใช่ไหมแล้วยกอีกทีขอให้ไม่ขึ้น
อ๋ออ๋อแล้ว เออ
อ่า ขอให้ไม่ขึ้น
เออ เออขอเออเออขอ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออ
อ่า อ่าถึงจะสำเร็จ
เอออ้าวเข้าใจไหม
อ่า
อืม
ให้ไม่ขึ้นให้ไม่ขึ้น
น่าเข้าใจไหม เออ
อ่า เอา
งง
อ่ายกอีกทียกอีกทีนึงยกอีกทีนึง ยกอีกทีนึง อ่ะขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ว่ายกอีกทีนึงเอา
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้น สำเร็จเขาเรียกสำเร็จ
สาธุ งง
แล้วแต่เราจะอธิษฐานยกขึ้นก่อนก็ได้ยกไม่ขึ้นก่อนก็ได้
อืม โอเคไป ที่ขอไปแล้วยังไม่พออีกอ่ะ เอาใหม่เอาขอใหม่เอา
เอาเอาเดียวนะ
อันเดียวอันไหน เรียกอะไร
อะไร
ดูดิ
มองไม่เห็น เอาอันเดียวนะสอง
เอ้ ยอันเดียวมันก็ตองสอง
อ่าอีกแล้วสองสอง
เอ้ามันไม่สวยเอาใหม่ สวย
ก็ก็อุ้งอิงก็บอกว่าไม่สวยอะมันออก
หมุน อืม อืม แปด
ต้องนั่งทำท่าให้ดีๆนั่งให้ให้ให้มั่นคง
เอามาเอา เอา
แล้วก็ยก
อืม เล่นกีตาร์ ร้องเอง เล่นเอง ฟังเอง โอ้โห นักเลงพอ ของแท้ ของแท้ ความสุขของเขาจริงๆ ไม่ได้ขอเงินนะ เล่นให้ เล่นเอง ร้องเอง